สิ่งที่ห้ามห้ามอะไรเอ่ย วัดพระธาตุผาซ่อนแก้วเวลาเปิด ปิดเสาร์อาทิตย์เจ็ดโมงเปิดแปดโมงห้ามแต่งตัวตึ๊ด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 ห้ามแต่งตัวนี่ สัตว์เลี้ยงทุกชนิด ขอความร่วมมือเคารพสถานที่ ทางลงกล่าวขอพร การแต่งกายสุภาพ นี่ นี่ นี่ครับองค์ วัดผาซ่อนแก้วหนูหนูไปใส่ เอ๊ะเราเดินขึ้นนี่ดินี่
เราไม่อย่างเราบอก
ไม่รู้ บ่บ่มีอย่างในข้างหลังก็มีส่ำนี่ล่ะ
โอเค
นี่ ไปขึ้นไปไหว้เพิ่น อยากถิ่มขยะไหมนี่ มันน่าถุงมานำนี่ <coughs> พี่ครับ ขยะทิ้งตรงไหน
ปักปัก
อ๋อ เราเราเราขึ้นทางไหนพี่ขึ้นทางนี้เหรอครับ แล้วแล้วทางนี้ลงไปไหนครับพี่ครับ
แล้วก็หยกเขียวค่ะ
ไปพระหยกเขียว อืม
ส่วนน้องผู้หญิงนุ่งผ้าต้องมีผ้านุ่งถุงมีกางเกงที่รถมาเปลี่ยนไม่ได้ เพราะทางวัดมันไม่มีให้ยืมฟรีเหมือนเดิมนะมาจำหน่ายไปเลยแหละ นุ่งไทยได้เลย
อ๋อหนูหนูเปลี่ยนเป็นขายาว
มันไม่มีก็ไปเปลี่ยน
หนูกลับไปรถแล้ว
ถ้าสะดวกมาร่วมบุญอยากจะร่วมบุญกับทางวัดก็ได้จ้ะ
สะดวกก็ร่วมบุญหนึ่งร้อย
ถ้าถุงหกสิบผ้าถุง
มาผ้าถุงไม่ได้พี่หวาน
เออเออเออ
ทำบุญทางวัดได้
เพราะหนูขี้เกียจเดิน ดูแล้ว เสียงอะไร ไม่กบเขียดก็งู ทางลงกราบขอพรพระพระพระหยกเขียว ปึ๊บเดี๋ยวเราไปข้างบนกันครับ <coughs> อ่านี่ครับสำหรับใครที่มาแล้ว ไม่ได้เอากางเกงขายาวมาหรือแต่งกายไม่สุภาพนะครับ ผ้าถุงเลย
ผมมีจ้ะ
ผ้าถุงสวมทับอนุโมทนาหกสิบบาท
ไปถ่ายเงินสดก็ได้นะคะ
ใช่ไหม
ใช่
อันนี้หนูหนูต้องตังเอา
ยังไงดีเราเนี่ย
เออเอาแต่ง
ว่าเป็น
ให้เพิ่นแนะนำเหรอ
ก็นุ่งแล้วนะ
นี่คือแม่ม่านนี่ ดูแม่มานแม่มาน
โอเค
เหมือนแม่มานจังเลย เอาใส่นี่รูดดีๆ เอารูดนี้ด้วยอืม <coughs> นี่ทางขึ้น นั้นทางลง ดูลูกศรด้วย นี่ครับ
ใช่ไหม ถ้าเราใส่ขายาวเจ็บแข่นไง
นี ดีครับท่านผู้ชม นี่นี่ครับที่เป็นข่าว <laughs> ลูกแก้วครับ จุดรวมแสง นี่เขายังไม่เปลี่ยนเด้อ ลูกแก้วเวลาแดดร้อนๆครับ โอ้ มากราบไหว้ กราบสักการะ โอ้ ทะเลหมอกลงพอดีครับ กำลังสวยงามเลย มาหน้าฝน ทะเลหมอกเยอะ บรรยากาศ บรรยากาศก็เย็นๆนะครับ ไม่หนาวมาก ไฮไลท์เราหน่อย ยังไฮไลท์ไม่ได้ ช่วง ครับ วัดผาซ่อนแก้วครับ ทะเลหมอก <coughs> โอ้ สวยงามครับ อยู่ที่เขาค้อ พาดูทะเลหมอกครับ อันนี้มองไม่เห็นเลยเลย หมอกลง อันนี้บริเวณวัดผาซ่อนแก้วนะครับ นะ โอ้ มีแต่หมอกเลย กำลังก่อสร้าง
โอ้ขาสั่นเลย
อ่ะ ขาสั่นละสูง สูงมาก บริเวณวัดครับ เดี๋ยวเราไปกราบพระธาตุกัน
ขึ้นไปแล้วได้ไหม
นายอยู่ข้างเทิง
ขึ้นไปได้ด้วยเหรอ
ขึ้นได้นี่เด็กขึ้นตามเพิ่น ไป ไปไหว้สักการะที่ที่เขาเนี่ยมันขึ้นเขาสาดไฟนี่นี่เป็นตัวนี้มั้งนี่ไฟสปอตไลท์สาดใช่ไหมนี่แหละสปอตไลท์อ้อมข้าง
อย่างงั้น
สวยครับสวย ไปครับเราไปกราบไหว้พระธาตุกัน โอ้ มากี่ครั้งผมยังไม่เคยขึ้นนะครับนี่ นี่เป็นครั้งแรกครับที่ขึ้น ไปบนพระธาตุสักการะ โอ้สาธุครับ บารมีของทาน เสียงนกยุงครับเสียงนกยุง เดี๋ยวเดี๋ยวลงมาไหว้ทางล่างเพิ่นนำ
ข้างล่างเข้าไปได้ไหมเนี่ย
ได้ กราบไหว้เพิ่น ไป ไปดูข้างบนนะ ครับ
ไม่ใส่แล้วเมื่อคืนไหม
ไม่เราเอานี่ละแหม เพิ่นว่าร่วมทำบุญกับวัดได้ผ้าถุงมาเลยไหม <coughs> จำดูชื่อแล้วดิ นะครับ ลุงข้างข้างในนี้เป็นอะไรครับ
อ๋อนี่เป็นพระหยกขาว
อ๋อเป็น
ตาอยู่พอดี
อ๋อ
ตาเทศอยู่
ครับ
ขึ้นไปกราบ
ครับ
ปกติไม่เปิดให้ขึ้น
อ๋อ
ปกติที่ไม่เปิดให้ขึ้น
ปกติไม่เปิดขึ้นขึ้นขึ้นถึงถึงตรงนี้ได้ใช่ไหมครับ
ปกติจะไม่เปิดฮะนี่หลวงตาอยู่
โอ้ถือว่าเป็นบุญพอดีครับนี่
หลวงตาเลยไม่เข้าไปเลยครับ
ด้านในเลยใช่ไหม
เดี๋ยวข้างนอกเดี๋ยวค่อยไหว้ไปข้างในก่อน เข้าข้างในเลยครับเข้าข้างในเลยครับ
อืมครับ ครับ อืม พระหยกขาวโอ้โหปกติ ปกติ ลุงเขาบอกว่าไม่เปิดนะครับ โอ้เป็นบุญมากเลย <laughs> ได้มากราบไหว้ครับ อ๋อ พระหยกขาว หลวงตาอยู่พอดี คุณลุงว่าโอ้ ขออนุญาตกราบ ก่อนนะครับขออนุญาตวางโทรศัพท์แป๊บหนึ่งครับ
วิธีการใช้ เวลาฝนตกกันแบบนี้ เวลาแดดออกกันแบบนี้ ฝนตกกันฝนโดนน้ำไม่เป็นไรแดดออกกันว่าโควิดกันแบบนี้ ถ้าร้อนพัดแบบนี้ ถ้าคิดมากเพราะแบบนี้ ถ้าลูกมันดื้อก็บังแบบนี้ก็แล้วกันจะได้ไม่ต้องทะเลาะกัน โอเคไหม อ่า วิธีการก็คว่ำมือ คว่ำมือ มือหงายไม่คว่ำมือคว่ำมือ มือหงายเป็นเก้ามือคว่ำ ได้นะ ปิดเลยอาจจะโพสต์ได้ จ้า
เดี๋ยวนะมีอะไร
ได้จ้ะสวยไหม อันนี้จ้ะ
เอาเยอะ
คุณแม่ ครับผมข้างล่างเขายังไม่เปิดแต่สวยมาก ครับผมอาจารย์เข้าไปนิดนึงเข้าไปดูข้างในนิดนึง ถ่ายวิดีโอได้
ๆ
ตรงข้างล่างน้ำมันจะเปียกนะ
ห้าม
จ้า จ้า อ๋อได้เห็นเลยเนาะ ได้
โอ้ถอย
วิธีการเก็บนะ สวยไหมครับผมโอ้ยสาธุเรา ไม่ได้ทำไม่เดิน
อืมจำไม่ได้
ไปถ่ายรูปกันเดี๋ยวจะปิดห้องแล้วจ้า
ครับ
พอดีคุณพระ มาจากลาวก็เลยพาท่านขึ้นมากราบพระ
ครับ
โยมก็เลยได้อาศัยมาด้วยเดี๋ยวจะปิดห้องละ
โอ้เป็นบุญเป็นบุญเรื่อง แนวขาวของพ่อขาว
อนุโมทนาบุญแล้วก็เดินทางกลับด้วยความปลอดภัยกันนะเดินทางกลับด้วยความปลอดภัยแล้วระวังลื่นด้วยนะระวังลื่นด้วย
เดี๋ยวหนู
ระวังลื่นด้วย
ไหว้
ค่อยๆเดิน
หนูเดี๋ยวไหว้พระธาตุนี่กัน อะไรเรียกธาตุ นะครับ เอ๊ะถือ ถือให้พี่หน่อย
จ้า
ขออนุญาตกราบ
เดินจากถ่ายรูปกันเดี๋ยวจะปิดไฟ
อืม กราบไหว้พระนี่นี่
ไหนไหมคะ
ครับภาษาลิลิกธาตุครับ อ๋อข้างในเป็นโครงเหล็ก ไป ขออนุญาตนะครับ เพิ่นให้เดินออกด้านหลังได้บ่
ไม่รู้ไม่เคยบอก ไม่ได้บอก
นะครับ ข้างใน เป็นบุญมากเลยครับได้มีโอกาสเข้ามา ชม พระหยกขาวนะครับ ในองค์ พระ ซ่อน ซ่อนแก้วนะครับวัดผาซ่อนแก้ว นี่ครับสวยงาม เอ๊ะถ่ายรูปให้พี่หน่อย ถ่ายรูปให้พี่หน่อย ถ่ายดีๆสวยๆ
เออเร็วๆถามให้หน่อยสิ
เห็นไหม ครับขออนุญาตถ่ายรูปให้คุณอ้วนเขาก่อน อ่ะมา อ่า สาธุครับ เอ่อเนี่ยนะครับ ในองค์ไอ้ ผาซ่อนแก้วนะครับเนี่ยครับ ปกติทางวัดทางวัดไม่เปิด
ถ่ายแบบนี้ให้หน่อยได้ไหม
อ่า เป็นบุญมากเลยครับได้เข้าไปชม
มาเลยบังเอิญ
องค์ พระหยกขาว
ลงนู่นเลย
นี่ครับบรรยากาศ
เห็นไหม
เห็น
เห็นไหมอ่ะ
เห็น
สวยสวยแสงกำลังสวย
นี่ครับ โอ้ หมอกเลยครับ เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปนะครับ
อืมจับว่าใหญ่เลย
ขออนุญาตถ่ายรูปหน่อย
你打包嘢嘅。
มา ตัดขึ้นมา
ข้างๆก็ได้
อ่าฮะ พาชมครับ อืม เย็นบริสุทธิ์ อากาศ สูดให้เต็มปอดเลยครับ สูดอากาศให้เต็มปอด อากาศเย็นบริสุทธิ์ นี่ครับ คุณแม่ก็แวะถ่ายรูปหน่อย คุณยาย ที่มา เดี๋ยวดูหมอกนะครับ อ่ะ ไกลไป
ได้ยังคุณยายลงก่อนไหมล่ะ
ให้ครับคุณยายลงก่อนก็ได้ครับ
เอามันใจหูอ่ะ
ไปเก็บมือสำรวมหน่อย
ได้ครับ
อันนั้นอย่าง
ไป ลงไหนขึ้นนี่ลงนี่
ไม่รู้ว่า เราเห็นมาหมอกลงพอดี
อ่าฮะ งามปะ
ของหนูเห็นเห็นชัดกว่า
<coughs> ใช่ อาจจะสะดุดนิดนึงนะครับ ขึ้น อยู่บนเขา อ้อมด้านหลังไปดูได้ไหมนี่
อันนี้ไม่มีอะไร
ด้านหลังวิวสวยได้พระอาจารย์มันว่า อ๋อ สาธุครับ อ๋อเพิ่น เพิ่นเข้าไปได้
เขาเรียก
เราเราเข้าไม่ได้เราอยู่ด้านนอก ขออนุญาตกราบไหว้ด้านนอกแล้วกันนะครับ เอ๋ถือกล้องให้พี่หน่อย ได้คอย อยากกราบไหว้เป็นทั้งนอกเลย ไหว้กราบไหว้เป็นแล้วกัน ด้านหลังวัด ขึ้นกระตุกหน่อยนะครับ
ไม่สวยถ่ายไหม
นะ
ไม่ใช่สวย
อืม ไป ลงด้านล่างแล้ว อะไร
สวย
อืม
ตรงนู้นเราไปเราเดินมาดูแล้วใช่ไหม
อ่า ต้องขึ้นไปอีก อู้หมอกหมอกกำลังลงครับนี่
เดินไป เราเดินไปดูข้างหลังก่อนนะข้างล่างชั้นล่าง
มาถึงมือเนาะ
ฮะ
บ่เคยได้ขึ้นได้หยัง
มาพี่วางถ่ายให้หน่อย
แม่
อืม
แม่ลูกไปหมดแล้วฮะ
ไม่ไปก่อนก็ได้ค่ะ
ครับยาย เดี๋ยวมา ลงลงให้อาจารย์เพิ่นนั่นนี่
เออกำลังแห้งกันเลย
คุณแม่ ไอ้หลวงหลวงตาเพิ่นเอิ้นครับ
คุณแม่จ๋าพระอาจารย์
หลวง หลวงตาเพิ่นเอิ้นครับ
มานี่มานี่มานี่ตาม
โอ้ นี่ครับ ขึ้นกระตุกนิดนึง นิด ไม่นิดหรอกเยอะเลย เอ๊ะ พี่ครับ เข้าไปกราบไหว้ได้ครับ จ้า โอ้ ขออนุญาตนะครับ โอ้ สวยงามมากเลย ขออนุญาตนะครับ อันนี้อยู่ใต้ฐานของ เอ่อ <coughs> พระธาตุผาซ่อนแก้วนะครับ ขออนุญาตวางกล้องแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตกราบ ไหว้ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมพุทธายะ พระพุทธา ไตรรัตนญาณมณี ดารังสีส
ที่สิไปทาง
หัสสะ
นี่เหนียว
โสธัมมา พุทโธ ธัมโม สังโฆ ยะถาพุทธโมนา พุทธบูชาธัมมบูชา สังฆบูชา อาคีทานัง วาลังคันธะ สีวลี จะมหาเถระ อังวันทามิ ทุระโตอังวันทามิ ทา อังวันทามิ สัพพะสัง ธัมมสังฆปูเชมิ
ขาหนู ขาหนู
เดี๋ยว
ถ่ายไหม
เอาเลย
เปิดไปเลยมัน
ครับ เขาอยู่ท่าพนมด้วย นี่ครับ เป็นเหมือนนิทรรศการ จัดเหมือนนิทรรศการครับ อันนี้ นี่อยู่ที่พระธาตุพนม โอ้ หลวงตาเป็นไป นี่ครับ นี่ เดี๋ยวชมวิวทิวทัศน์นะครับ วิดีทัศน์ สวยงามมากเลยครับ โอ้โฮ โอ้โฮ <chuckles> คนขึ้น ถือว่าเราเป็นบุญมากเลยนะครับ ไม่ได้มาเบียดเสียดเยอะขนาดนี้ โอ้โฮ เยอะมาก อ้อ นะครับ นี่พระธาตุพนมครับ <clears throat> อืม ภาพเสมือนจริงมาก อา ครับ มาสู่บรรยากาศของหมอก ด้านนอก อะฮะ ภาษาพม่า นะครับ ถ้า ถ้าผมไม่ผิด